สั่งมังคาเฮียนก่อนไอ้สาโทตกสะเพียนขึ้นดีเสเขาแท้ๆละน้อง เขาคงเสียกันเขาคงเสียยอมยอมบอกบอยอมแล้วแต่สีให้การโลกบอกบอยากขึ้นภาพเรื่องใจ ให้สุขให้สำนวนเอาบุญแนวสาเดสามใบแดงสวรรค์สันลาให้เบิ่งไอ้เด้อยามเธอมีแหงที่ฮอดไอ้เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้กินหอดแฟนเก่าที่เคยต่อสู้กอดแล เบิ่งไอ้เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอ้ยเสียเอ้ยบ่บา เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ้าผู้ลาหน้าตากลอปากก็บังใจน้องมันแค่บางบางเงินเขาป่วยมันกาเต้น เรื่องไอ้บ่ลาหน้าตาบ่พานบางหลังบ่ยีบอกพี่ยังให้เราเอาใจคู่กับเจ้าบ้าผู้เขามา มือและเวลาเขาสิเกิดชาติทำการสาแดงลายกินตับเด้อเป็นซอแจ้งที่แล้วจะแม่แสลง
sub bass 8 นิ้ว 4 ดอกนะครับ อันนี้ที่เราฟังอยู่คือ sub bass 8 นิ้วนะครับ เสียงกลางที่ประตู 10 นิ้ว นะครับ ตู้ mobile เป็นหลังคาขนาด 8 นิ้วนะครับ ชุดนี้นั่งสบายๆเบสหนักๆนะครับ ปรับจูนด้วยระบบ DSP นะครับ จาก goldhorn ตัวนี้เลย นะครับ volume เดียวเพราะทุกเพลงนะครับ